มีงานเข้า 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 เสียงใจเรากระซิบมาว่ามีงาน ตั้งแต่วันแรกพบสบตาเธอ ใจละเมอเจอละไมไปสงั้น ต่อมความรักเริ่ม spark อย่างทันควัน นี่คืองานจ็อบใหญ่ที่ใจ รอ มีงานเข้า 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 หัวใจเราไม่ต้องเหงาอีกต่อไป ไม่ต้องไปดูหนังอย่างวังเวง ไม่ต้องนั่งฟังเพลงอย่างเดียวดายไม่ต้องบึ่งไปทะเลเดินเตะสาย ไม่ต้องเข้าให้ไฟเพื่อคลายเหงา มีงานเข้า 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 หัวใจเราต่อไปนี้มีงานทำ ตื่นขึ้นมาเต้นจังหวะคิดถึง แค่นิดหนึ่งเพียงได้เห็นเป็นสุขล้ำ บ่ายคล้อยๆนั่งใจลอยเป็นประจำ ตกตอนค่ำใจก็นำให้แอบฝัน ลาขอลาก่อน ขอลาก่อนนะความเหงา ลาขอลาก่อน ขอลาก่อนนะความเหงา มีงานเข้า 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 หัวใจเราต่อไปนี้มีงานทำ ตื่นขึ้นมาเต้นจังหวะคิดถึง แค่นิดหนึ่งเพียงได้เห็นเป็นสุขล้ำ บ่ายคล้อยๆนั่งใจลอยเป็นประจำ ตกตอนค่ำใจก็นำให้แอบฝัน มีงานเข้า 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 หัวใจเราไม่ต้องเหงาอีกต่อไป ไม่ต้องไปดูหนังอย่างวังเวง ไม่ต้องนั่งฟังเพลงอย่างเดียวดายไม่ต้องบึ่งไปทะเลเดินเตะสาย ไม่ต้องเข้าให้ไฟเพื่อคลายเหงา
แต่ไม่นี่ไม่ค่อยดีนะไม่ work ไม่ work นะฮะไม่ work อ่ะไหนพูดพูดนะว่า work สิ อืม work work เข้าใจไหมฮะไหนลอง work อันท่าคีกระเทศนะ ออกมานะคะเข้าใจไหมคะโอเคถ้าใครมีลูกผู้หญิงอีกหนึ่งคน ที่บอกว่าชื่อลูกตัวเองเลิศสุดอ่ะมาเลยคนไหนครับ เอา พี่โสภา พี่หมดสิทธิ์ตั้งแต่พี่ชื่อโสภาแล้วนะลูกนะ ผมชอบคนนี้ เหมือนสาวเชียร์เบียร์ไฮนาเก้น มาเลยพี่มาเลย
น้องโดนัท
อันนี้ชื่อเล่นเอาชื่อจริงๆ
รัตติยากร
เห็นไหมถูก เทียบอะไรได้ไหมกับคำว่าโสภาเนี่ย เทียบได้ไหมครับพี่ที่จะตั้งชื่อว่าโสภาให้ลูกผู้หญิงของพี่นะ โอเคเดี๋ยวก่อนละ เวลาเราได้รางวัล อ่าตอนนี้เดี๋ยวจะพาเล่นเกม ถ้าจอหงวนสั่งปะเบอร์ เอื่อยว่างว่างถุงก่อนว่างถุงไปพูดแล้วว่าเจ้าได้รางวัลใหญ่ พี่เลี้ยง เก็บกระเป๋าก่อนครับ เดี๋ยวเขาจะไม่ยอมปรบมือได้ยินเพลงนี้แล้วพี่คิดว่าควรจะเต้นหน้าห้านท่าไหน อ่า หนึ่งสองสามเออกล้วยครับกล้วยครับกล้วยครับเออกล้วยครับอร่อยอร่อยอ้าวใส่เกลือใส่มันนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยครับกล้วย หนึ่งสองสาม กล้วยครับกล้วยครับกล้วยครับเออกล้วยครับอร่อยอร่อยอ่ะใส่เกลือใส่มันนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยครับกล้วยครับเออกล้วยครับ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 อร่อยอร่อยใส่เกลือใส่มันนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยครับกล้วยครับอ่า เราก็พี่ดูครับกล้วยครับเออกล้วยครับอร่อยอร่อยอ่ะใส่เกลือใส่มันนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยครับกล้วยครับเออกล้วยครับกล้วยครับกล้วยครับเออกล้วยครับอร่อยอร่อยอ่ะใส่เกลือใส่มันนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยครับกล้วยครับ เริ่มครับ อุ้ยเดี๋ยว เห็นเข็มขัดสีฟ้า พี่ สัมภาษณ์นิดหนึ่งพี่ยืนขึ้นนิดหนึ่ง พี่ยืนขึ้นก่อน พี่ใส่เข็มขัดสีอะไรครับ พี่พี่พี่ชื่ออะไร ประยง พี่ใส่เข็มขัดสีอะไรครับ สีฟ้า ถุงเท้าสีฟ้า ช่างกล้าใส่มาก แซวเล่นพี่ประยงพี่ประยงมีชื่อเล่นไหมครับ อะไรพี่จะเปลี่ยนตรงไหนของเขานะ เดี๋ยวผมจะสอนท่าพิเศษให้พี่นะฮะ ไม่เป็นไร กล้วยครับพี่ก็ อย่างนี้เลยนะฮะ เพราะว่า ถือว่าพี่มาอยู่ตรงนี้แล้วไงฮะกล้วยครับกล้วยครับเออกล้วยครับอร่อยอร่อยอ้าวใส่เผือกใส่มันนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยครับกล้วยครับเออกล้วยครับกล้วยครับกล้วยครับเออกล้วยครับอร่อยอร่อยอ้าวใส่เผือกใส่มันนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยครับกล้วยครับ อันนี้เลยจ้ะมาถ่ายมุมนี้นะจ๊ะถ่ายมุมนี้นะจ๊ะเออจะได้สวยๆอ่ะเอาทำไมไปกองกันอย่างนั้นล่ะคะ เอาแถวเรียงหนึ่งค่ะแถวเรียงหนึ่งเดี๋ยวไม่สวยงามพี่ พี่ตกขอบ พี่พี่พี่ออกไปก่อนพี่ออกไปก่อนเกินเกิน เออกลับไปก่อนกลับไปก่อนเออกลับไปก่อน แล้วทำให้มันแบนลงไปเลยนะครับหนึ่งสองสามเออกล้วยตับกล้วยตับกล้วยตับเออกล้วยตับอร่อยอร่อยใส่เปลือกใส่มันนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยตับกล้วยตับเออกล้วยตับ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 อร่อยอร่อยเออใส่เปลือก เชิญครับขอบคุณมากครับอ่ะหนึ่งสองสามเออกล้วยทับกล้วย กล้วยทับอร่อยอร่อยใส่เผือกใส่มันนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับกล้วยทับเออกล้วยทับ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 อร่อยอร่อยใส่เผือกใส่มันนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับกล้วยทับหนึ่งสองสามกล้วยทับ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 อร่อยอร่อยใส่เผือกใส่มันนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับกล้วยทับ กล้วยทับอร่อยอร่อยใส่เผือกใส่มันนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับกล้วยทับเล่นไปเรื่อยๆก็คือตีปุ๊บถูกไม่ถูกก็คือต้องเอามือรีบกลับมายกตัวอย่าง วันนี้มากินมะม่วง พี่ก็ต้องรีบเอาออก เอา พี่โสภาบอกแต่ เอองั้นเธอก็โดนตีต่อไป มองไปด้านข้างก็เห็นต้นมะม่วง และก็เห็นต้นมะนาว มะม่วงกระป๋อง มะนาวกระป๋อง ม่วง มะม่วง ขายดีมากๆ แต่มะนาว ขายไม่ค่อยดีเลย แล้วก็มีมะนาว มะนาว เน่าเน่า อยู่กลางเมือง เน่าเน่าก็มีมะม่วงเน่าเหมือนกัน ซักผ้ารอนะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกางเกงในโผล่ คุณก็ตึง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 แล้วก็ซักผ้าต่อไป ตอนนี้เราจะเปิดเพลงให้กลุ่มนี้เต้นกลุ่มเดียวเลยนะฮะ เปิดเลยครับ เริ่ม ครูสั่งให้มันเป่านก มีตอนนี้ด้วยเหรอ โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับพี่อีกที อ๋อ ห้าบาท ห้าบาทได้แล้วนั่งลงนั่งลง สองบาท นั่งลงครบแล้วนั่งลงครบแล้วนั่งลง ครบแล้วนั่งลง เดี๋ยว ไม่คิดจะหาเลยเหรอฮะ เห็นหรือยังว่าเขารังเกียจพี่ขนาดไหนหนึ่งสองสาม อะไรนะอะไรนะ บำรุงผิวหน้าพี่อ่ะ ขาวกว่าพี่โสภาอีกอ่ะ เชิญเลยครับ